ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามความฝันแม่เหน่งนะคะแม่เหน่งงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นศูนย์แห้งนะคะ เพิ่นฝันว่ารถเก๋งหายนะคะฝันตั้งแต่ต่องวดเพิ่นลืมซื้อนะคะ เลขทะเบียนรถหนึ่งในนั้นมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามก็มีนะคะ เพิ่นบ่ได้ซื้องวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วนะคะฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายนะคะ เพิ่นว่าจะเอาบ่ให้รอดเลยนะคะ จะซื้อหมดทุกโตเลยนะคะ เลขรถมอเตอร์ไซค์เป็นโตใดไปชมนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นางวี่แบบวาบอยู่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอวนบ่แม่
ค่ะ อ่าอันเฮ็ดแล้วแล้ว
บ่คะ
เฮ็ดแล้วแล้ว
อันยาชีดค่ะ
ยาจีดกันแล้วแล้ว
อืมจำพ่อม
โอ้บ้านเฮาเฮ็ดยาจีดน้ำเนาะ
อ่าเฮ็ดยาจีดหลาย
แม่นค่ะยาชีด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเฮานั่นอ่า
ขออนุญาตเด้อ
เอาใช่
ต้องยาจีดก่อน
ก็ยาจีดปุ่น
อย่าบอกเด้อผู้ใดบ่มั่นใจอย่าปลอม
เพิ่นห้อยยาจีดนะคะ
เออเพิ่นตากยานะครับตากยาจีด
ฮ้อนอืม อืม
ยาจีด
อ่านี่เพิ่นสิตากยาจีดเฮ็ดยาจีด
ทั้งเฮ็ดอวนทั้งเฮ็ดยาจีดพ่อใหญ่กับไผ่หญ้าขายแม่นบ่ค่ะไผ่หญ้าตอนนั้นหนูมาบักหลายเดี๋ยวนี้ขายจนสิเบิดแล้ว
อ่า จ้า ขายสิเบิดแล้วพะยาก็ได้พะใหญ่ก็ได้
เป็นไผหยาไผหยากับ
อืม
ไผนำบ่ทัน
อืมไปนำบ่ทันเพิ่นมาสั่งอืม
ทุกมื้อนี่มันหาคนไผหยายากเนาะ
ผู้ใดเอาทุกอย่างว่าจะเป็นเงินมันบ่มา
หาคนไผหยายาก อืม
ทุกอย่างมันแต่ได้เงิน
มาถูกจัง
แล้วงวดว่างหันได้เงินเลขน้ำเพิ่นบ่
พ่อได้ โอ้ยจะมาศูนย์
เอา
เอา ว่าจังไหนคือศูนย์
ศูนย์ตัวหงวดบางหันเดินฝันเกี่ยวกับรถอีขาวอยู่
รถเป็นหยังค่ะ
รถอีขาวฝันเกี่ยวซื่อๆนี่แหละว่าเอาอันฝันเกี่ยว ว่าเขาอันมาหลัก
อ
มาหลักรถืบัดนี้ฝันตั้งต้นต้นพนละบัดนี้เลยลืมซื้อ
ม ฝันแต่ต้องงวด
มันต้องงวดแล้วมันมันโดนแล้วเลยลืมซ้ำ
ตองวดนั่นละฝันแต่ตองวดเลยลืมฝันใกล้ๆมือเลยลืมซื้อจังสินะเลยว่าเลยไปซื้อตัว
โอ้
อืม
อื่นน้ำมูจังสิฝันโตเขาก็ของฝันฝันว่าเอา
เอา ทะเบียนหยังแม่
อืม
ไอ้ไอ้ หนึ่งเจ็ด ไอ้หนึ่งเจ็ดสามสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
เจ็ดสาม
สามสอง
เจ็ดสามสองหนึ่งเจ็ด
สอง อืม
โอ
สามสอง้
อันนี้ทะเบียนที่ตัวมันเขาเจ็ดสามเนาะ
อัน เปลี่ยนที่เขาได้เจ็ดสาม
อื
อืม
ม
แล้วแต่เสียดายเนาะ
อ่าแต่
คะแมนคะแมนซื้อแต่ของเฮามันก็บ่หลายคู่เนาะ
ยังว่าเสียดายว่า แม่
ตัดหน้าตัดหลัง
แมน
เลขสี่
ก็บ่หลาย
อ่า
ตัวเฮา
คู่
ตัดหน้าตัดหลัง
จับหมุนใส่กันอยู่หั่นก็บ่เกินหกคู่
ยังว่าฝันเกี่ยวอยู่แต่ว่าโอ๊ยว่าฝันกับของฝันบ่แม่นก็เลยทั้งบ่คือพ่อละไว้มือเด็กออกกัน
อืม
จ้าข้าแต่เฮ็ดเวียก
อ่า
บัดเลขออกแล้วแจ้งวะ
เลยลืม
เออเด็กออกโอ้ยจะแม่นเสียดาย
รถบ่
อื
<laughs> เสียดายน้ำกล
ม
เออ
แต่งวดนี้แม่เหน่งฝันบ่ค่ะ
เป็นเลขออกแม่นเนาะ
อันงวดนี้ฝันเกี่ยวอันรถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไผ
มอเตอร์ไซค์แม่นี่ล่ะคันอยู่เฮียนคันสีน้ำเงินพอเอาไปอัน พุ่นละพอไป ทะบ้านพอเอาไปบ้านน้องหวา
อืม
อื ม
อ่า
แฟนแม่เหน่งบ่ได้เป็นคนบ้านนี้เป็นคนบ้านหนองหว้า
อ่า บอเป็นคนคนบ้านน้องหวา
มันออกไปธุระบ้านน้องว่า
เอาไปเอาไปธุระ
ฝันงวดว่าหันฝันเกี่ยวรถเก๋ง
ฝันเกี่ยวรถเก๋งแต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์อยู่
มอเตอร์ไซค์เป็นหยังมา
มันอันคนมาหลัก
เอ้าฝันแบบเดียวกัน
อ่าฝันแบบเดียวกันเลยคนมาหลักแม่ตกใจตื่นขึ้นมาฝ่าวมาซองเบิ่งอยู่หน้าต่างเนาะ
อืม
ย่างบ่คะนี่
ยัง
อืมดีใจเบิดเพิ่นบ่
เออเลยดีใจขึ้นมา
อื
สิแกล้งเราเด้
มฝันแต่มื้อใดค่ะ
ฝันได้สามสี่หมื่นละ
โอ้สามสี่มื้อ
อ่าสามสี่มือขึ้นหลัง
เหมือนงวดนี้สิลืมซื้อบ่บัดนี้
เมื่อวันนี้คิดว่าอยู่คิดว่าสิเน้นแต่ห้องก็ของเน้นแต่เลขรถมอเตอร์ไซค์บอบ่บ่ไป
สิบ่ไปเลขผู้อื่น สิบ่ลืมเลย
บอสิบ่ลืม
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
บอบ่ท่านซื้อ
เอาลืมถามเลขรถ
อย่าเขียน
มาเลข
อย่าเขียนอย่าอย่าอย่าเขียนไว้เราลืมเด้อ
เอ่อบ่
เขียนไว้เราก็บ่ซื้อก็มีที่บัด
บ่บ่ท่านเขียนดอก
ละห้าลังเทื่อ
บ่ท่านเขียนแต่ว่าเน้นในใจว่าสิซื้อแท้ละเลขรถ
ตั้งใจไว้แล้ว
สิบ่ให้พลาดเลยแม่นบ่
มอเตอร์ไซค์นี่ สิบ่พลาด
อย่าหลงมือเลขออกเด้อ
เออ
อื
สิ
ตั้งใจคักๆเด้อตั้งใจ
ม
อาจสิซื้อเลขรถมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
ออก
งวดว่าหันฝันว่าเลขฝันว่ารถเก๋งหาย
รถเก๋งหาย
มันก็ออกเลขรถเก๋ง
แมน
ออกทะเบียนเนาะ
ออกทะเบียนรถเก๋ง
ทะเบียนบัดนี้รถ
ครับ
งวดนี้ฝันว่ามอไซค์หาย
รถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์หายกับทะเบียนมันกะหนึ่งแปดห้าเจ็ด
หนึ่งแปดห้าเจ็ด
อื
หนึ่งแปดห้าเจ็ดกับสี่ตัวคือ
แม่
ม
กันกับหนึ่งแปด
คือมีแต่ตัวน้องมักแท้เนาะอยู่ใน
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดห้าเจ็ด
หันเนาะ
หนึ่งแปดห้าเจ็ด
แปดห้ากับมัก เจ็ดห้ากับมัก
อ่าหนึ่งแปดห้าเจ็ด
หนึ่งห้ากับมัก
เลขรถ
หนึ่งแปดกับมัก โอ้ยมีแต่เลขตัวมักนี่หนึ่งแปดห้าเจ็ด
หนึ่งแปดห้าเจ็ดเลขรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยผมมักผมมักอยู่มักอยู่นะ มักแล้วจะได้ซื้อไว้อยู่
ฝันว่ามอไซค์หาย
ถ้า
ตื่นขึ้นมายังบ่บ่ได้หายอยู่คือเก่า
ถ้า บ่หายอยู่คือเก่าอยู่ใต้ห่มไผ่นั่นล่ะแม่ก็
อืม ค่ะ
แม่ก็ตกใจเนาะแม่
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ คือเสียผู้ใดมาลากเอาว่าสั่นว่า มันลุกขึ้นมาก็เห็นอยู่
อืม
อืม
ในฝันนี่บ่เห็นเด้มอไซค์เจ้าของนี่บ่เห็น
หายแล้วบัดนี้เตี้ย
หายแล้วไปแล้วมอไซค์กูผู้ใดเอาไปเนาะ มันตื่นกระเดิดขึ้นมาหูเมียขึ้นมาโอ๊ย มาจองเมืองโอ้ยยังอยู่ตัวนี้ได้ใจดีขึ้นน่ะนะ
จ้าจ้า
อืมครับ
ได้ได้ดีใจขึ้นมา
ค่ะ
แจ้งแล้วเด้นี่
ที่แรกที่
แจ้งแล้ว
อืม
แรกว่า
ที่แรกว่ามัน
ก็เคยเห็นผมก็เคยฝันแบบนี้แหละ
เออ
ว่า
เคยฝันแบบ
เขาฝันแล้วหัวใจหักข้ามรถ
อืม อืมหาข้าม
ป้าออกมาเบิ่งรถเจ้าของนี้ย่านแม่นแม่นความจริง
แมน
บัน
บ่นี้
ย่านแม่น
รถแม่เน่งทะเบียนหนึ่งแปดห้าเจ็ด
แม่นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดห้าเจ็ด
ก็เลขเลขกุญแจกะ สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกเลขกุญแจ
สองศูนย์หก เลขกุญแจรถ
อาจำได้เบิ
แจ
นะ
ดเลย
จำได้หมด
สองศูนย์หก กุญแจ กุญแจรถ
เดี๋ยวผู้หญิงเนี่ยนะ
กุญแจ
ฮะ
เดี๋ยวผู้หญิง
บอกเราผู้หญิงกุญแจ
อืม อืมก็ค่อยจอจาน
บอก
อืม เอา
โอ้ยมั่วไปเลย
เอาเลย บัดที่นี่ เขียนแล้วไป พี่น้องเพิ่นถ่า แคปพอแห้งแล้วแคปหน้าจอ เพิ่นยังได้เลขเพราะว่าเขาเว้าซื้อเพิ่นจำบ่ได้
แมน
เลขกุญแจรถ
เพิ่น เห็น เลขกุญแจกับเลขทะเบียนเนาะ
กุญแจ เลขกุญแจกับทะเบียน
เอา
กุญแจรถสองศูนย์หกเลขทะเบียนเป็นหนึ่งแปดห้าเจ็ด อันเลขรถนี้หนึ่งแปดห้าเจ็ดเวลาแม่เน่งซื้อแม่เน่งสิม่อนอะไรอยู่ในนี่บ่ค่ะ
วนเอาอยู่นี่ล่ะไอ้ภายในสี่โตแล้วก็เลข
อืมภายในสี่ตัวนี่เนาะครับเนาะ
กับเลขกุญแจมันนี่ล่ะ
พอบางวันว่าหันฝันว่ารถเก๋ง
ครับ
อืมแม่น
หายก็ออกรถเก๋งนะคะ
ออกรถเก๋งอยู่
บางวันนี้ฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายแต่ว่าเลขกุญแจมอเตอร์ไซค์คือสองศูนย์หกนะคะเลขรถ
อ้าคือจำได้อันเลขกุญแจไหม
จำได้
ผมคือจำบ่ได้จักเทื่อ บ่จำจักเทื่อกันไม่เลขกุญแจนี่แหละเขาเจ้าถามก็เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนรถแล้ว
อื ม
เป็นความฝันของเพิ่นนะครับเนาะ
สิบ่ให้พลาดเลยแม่นบ่
ไม่
สิบ่
ว่า
พลาดเด้อแต่ว่า
สิบ่แล่นไปนำเลขคนอื่นเลย
ว่าสิ บ่ว่าสิบ่แลน โตอื่น แต่ว่าได้ยินมาทางอื่นก็สิบ่บ่แลนสิเอาเลขความฝันเจ้าของ
อืม
สิวนเอาอยู่แต่เลข
ลองใส่ของเจ้าของผู้เดียวเบิ่งนี่เนาะ
อ่า จ้ะ สิใส่ของเจ้าของลองเบิ่ง
บ่ได้ลงทุนหลายพร้อมเนาะ มันมีแค่สี่ตัวนึง
อืม
อืม บ่ได้ลงทุนหลายพร้อม
คันมันคันมันตัดข้างหน้าก็สิเป็นหนึ่งแปดเนาะตัดข้างหลังอันนี้ก็เป็นห้าเจ็ด
ข้างหลังก็สิ อ่ากระตัดกลางก็สิเป็นแปดห้าจังซี่
แม่นตัดกลางเป็น
แม่น
นะ
แปดห้ามีซ้ำนั่น
ตัดคู่กลางก็เป็นแปดห้าก็ซ้ำนี่
อ่าจ้ะ ก็ซ้ำนี่ล่ะ
มีสามคู่
แต่ว่าตามที่จริงเชื่อเจ้าของก็ลงทุนบ่หลายเด้กันเสียผู้อื่นลงทุนหลาย
แม่นอยู่คัน
อืม
ๆยายไปเรื่อยๆแหม
คันได้ยินมาตัวใดก็โอ้ยคือคือแท้แม่นบ่ซั่น
อืม อ่าไปน้ำพระเจ้าอัดหลัด
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยสิเน้นว่าเอาแต่ของก็ของฝันจังซี่
อืม
นะคะแม่เน่ง
นะ
แม่น
ว่าคันตัดข้างหน้าเป็นหนึ่งแปดตัดข้างหลังเป็นห้าเจ็ดตัดกลางๆเป็นแปดห้านะคะ
อ่า
นะคะ เพิ่นว่า
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาแบบบ่ให้พลาดนะคะเพิ่นว่าเพิ่นสิตัดหน้าตัดหลังเลยแล้วก็สิบ่ซื้อเลขคนอื่นนะคะ
อืม อาเทีย ครับอาเทีย ยกกระดาษออกพี่น้องที่จำบ่ได้แคปหน้าจอไว้เอาครับ
เลขกุญแจรถสองศูนย์หกนะคะ
เรียงงามงามแต่ละชุด เป็นแต่เป็นโชคลาภอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยให้โชคให้ลาภ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แม่บ่แม่บ่ได้ซื้อ
โอ้ย
ลอตเตอรี่ไว้เลยแม่นบ่
บ่ทันได้ซื้อ
อืมหรือมันทัน
เป็นทางบุญเนี่ยใครเนาะแม่นเนาะ
จ้า
สนับ
งวด
บ่
ฝัน
แรกแหกมันแม่
แม่นบ่บ่เคยฝันแจ้งจังซี่จักเที่ยนะ
อืม
อันจำได้ในสมัคร
อ๋อ
ฝันจำได้เลย
สิแม่น
ฟันจำได้แต่เก่าคือเวลากันฟันจำได้แก่น
น่ะนะ ก็ตกใจจนว่า ตกใจจนว่าลุกขึ้นมาเบิ่งรถแหม
อืม อืม
อืม
แม่ก็บ่บอกผู้ใดฟังดอก
ครับ
แม่ก็เลยไปอั่นเออแม่ก็เลยว่า
บ่ตาเว้าลงช่องเลยบ่
ครับ
เออฝันร้ายกลายเป็นดีจังซี่แหมแม่ไปแก้ความ
จ้าจ้า
อืม
ฝันน่ะ เออฝันร้ายกลายเป็นดีฝันดีกลายเป็นดีกันเลยว่าจั่งซี้เออ
จ้าอืม
ก็นี่ล่ะ
แต่งวดว่าหันแม่นฝันว่ารถเก๋งหายก็จำได้แบบนี้บ่
จำได้แบบนี้ล่ะแต่แต่ว่าแหง
ตื่นขึ้นมาจำได้แต่ว่า
แต่ว่าแหงฝันตะโดนโพดมันเลย
เลยลืม
หอมาหอดมืออันเฮาสิซื้อมันเลยลืมน่ะนะเลยลืมเลขเจ้าของเลยไปนำเลขผู้อื่นจังซี่แหม
ฝันแต่ต้องงวดเลย
อืม
อ่า
ลืม
นั่นล่ะ
แต่หลายคนทุกคนก็เป็นแบบนี้ล่ะ
ต่อหัวได้ลืม เออหลายคนมาเว้าอันนั้นอันนั้นอันนี้ข่อยฝันจังซั่นจังซี่ก็เลยไปนำเพิ่นจังซี่เลขเจ้าของก็เลยบ่ซื้อน่ะนะ
จ้ะงวดนี้สิบ่ให้ลืมจดไว้เลยแม่นบ่ค่ะ
ไอ้บ่ลืมหรอกนี่ไว้ในใจเลย
อื
<laughs> ฮอด
ม
<laughs>
ฮอดมือก็เสียเออบ่เอาของไผเอาของเจ้าของจังซี่
อืม
ค่ะ
อืม
จำไว้เลยนะจำใส่ใจเจ้าของไว้เลย
ถ้าถ้า ถ้าตัดลงมาสิคันคันตัดนี่เป็นหนึ่งแปด กับห้าเจ็ดถ้าถ้าถ้าแม่เน่งซื้อแม่เน่งสิหนักตัวใดส่วนโตแม่เน่งแม่เน่งสิเน้นหนักหนักหนักตัวใดแม่มักแน่นี่เอา
ห้าเจ็ดอ่า คันสามตัวติ
เลขรถนี่
ถ้าสามตัว
แม่ว่าตัดข้างหน้าพร้อมกลางกลางพร้อมข้างหลังพร้อมแม่ว่าหนึ่งแปดกับห้าเจ็ดกับแปดห้านี่แม่ว่าสิหนักตัวใดคันแม่ว่าสิบ่เอาให้หลุดเลยนี่
ตัวใด
คันคันเลขอันคันเลขสามตัวก็สิหนึ่งแปดห้าไปจังสี่แหม่
อืม
อ๋อเสี่ยวหนึ่งแปดห้า
เอามักมักข้างหน้า
มาข้างหน้า
มาข้างหน้าแม่นบ่
เออ
คันข้างหลังจังสี่ก็
อ๋อวงกลมไว้แน่หนึ่งแปดห้า
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งแปดห้าเด้อพี่น้อง
วงกลมหนึ่งแปดห้าไว้พี่น้อง สามโตไหมทะเบียนทั้งเทิงพี่ไหม
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
เออทีละวงกลมมาตัวพี่ไว้เลย
อ่า
ให้นนทิยาวงกลมกันนะครับเด้อ
บ่มักแปดห้าเจ็ดบ่
แปดห้าเจ็ดก็มักก็ก็นี่ล่ะก็สิเน้น
อื
อืม
สองสองนี่ล่ะ
ม แปดห้าเจ็ดนำ
แปดห้าเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดห้าเจ็ดนี่ สิเน้นหน้าเน้นหลังไปจังสี่
อืม
อื
นะ
ครับ
มโอ้ซัมพ่อแมนแม่นเองแล้วมักจังซี่การซื้อเลขแล้วว่าเน้นแบบนี้
อ่า
สิเอาบ่ให้หลุดเลยเพิ่นว่างวดวังหันศูนย์แห้งฝันเกี่ยวรถเก๋งแล้วเอาบ่ได้บ่ได้ซื้อลืมนะคะ
ก็ได้แล้ว
เพราะว่าคันเพิ่นซื้อนี่เลขเลขมีสี่โตวเพิ่นสิตัดกลางๆพร้อม ตัดหัวตัดท้ายตัดกลางพร้อมเอาแบบบ่หลุดเลยเพิ่นว่า นะคะงวดนี้เพิ่นตัดให้แล้วมีซ้ำนี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับ พี่น้องไปกลับได้อครับเด้อไปกลับนั้นแน่ป้องกันนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าสิฝันได้คักปานนี้เพราะมัน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนะอืม
บ่ได้บ่ได้ฝันสุงวดได้เนาะลุง
บ่
บ่ได้ฟันสุกหัวดอก
บ่ได้ฝันทุกงวดนะครับ โดนโดนฝันเทื่อหนึ่ง
นี่ ก็โดนฟันเท่านึง
นะครับ นี่แหละคนฝันแม่นสิมักสิเป็นจังซี่นะครับบ่แม่นผ่านบ่แม่นว่าฝันพร่ำเพรื่อ บ่ได้ฝันมาล้ำจามจ้านะครับ โดนโดนฝันเทื่อหนึ่งฝันเราเป็นโชคลาภโลดนะครับ นี่แบบเดียวกับแม่เน่งนี่แหละ
อ่าขอบคุณแม่เน่งหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ที่เอาความ
ครับ
จ้า
ฝันมาแบ่งปันนะคะงวดนี้ก็ขอให้แม่เน่งโชคดีนะคะ
ให้มันหมานเด้อพาพี่น้องเขามันหมานเด้
สาธุ สาธุ
อ ครับผม
มันมานเด้องวดนี่
สาธุ